ฮัลโหล ฮัลโหล สบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า มาเด้อ ตามน้อยมาเที่ยวนำกันพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอยู่ Yellowstone Park อยู่เด้อพี่น้อง ติดตามต่อคลิปที่แล้วเด้อพี่น้อง อันนี้จะพากันไปต่อเด้อ น้อยจะพาไปชมวิวทางข้างหน้านี่เด้อ ไปเบิ่งน้ำตกพี่น้อง ไปแวะเบิ่งน้ำตก แล้วก็ไปแวะเบิ่งน้ำห้วยไปเรื่อยๆ พี่น้อง มันจะมีหยังให้เฮาเบิ่งอยู่ใน Yellowstone Park นี่ มันจะกว้างใหญ่อีหลีพี่น้องเด้อ น้อยก็สิขับรถออกไปทาง West Yellowstone เด้อพี่น้อง โอ้ย แถวแอเรียนี่ก็มีแต่ก้อนหินหลายๆ แถวนี้มันเป็น มีแต่ก้อนหินพี่น้อง ตามมาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาเบิ่งวิวงามๆ นำกันพี่น้อง ติดตามน้อยมา น้อยสิพาไปเที่ยวบ่อนใด เบิ่งอันวิวงามๆ แถวใด มาติดตามมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่างๆ ก็แวะมาชม มาผ่อนคลายนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บวิวงามๆ มาแชร์ให้ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ Yellowstone Park คือเก่านั่นแหละพี่น้อง แคมทางนี่ โอ้ มันจะมีน้ำ น้ำตกน้อยไหลลงมานี่ เนี่ย อยู่นำแคมทางไฮเวย์นี่พี่น้อง อันถนนอันนี้ก็ยังอยู่ในพาร์ค อยู่ใน Yellowstone Park นี่แหละพี่น้องนี่ วิวงามงามกว้างขนาดเลยพี่น้อง พาร์คตัวนี้มันจะใหญ่ใหญ่เด้ นี่ไปเรื่อยๆ พี่น้อง น้อยก็สิขับออกไปเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆ เลาะเลาะเลาะไปเรื่อยๆ เด้อ มาเบิ่งวิวนำกัน ข้างหน้านี่ก็จะมีน้ำตก อันน่ะ เขาเจ้าเอิ้นว่า Firehole Waterfall ว่าซั่น สิแวะพาไปเบิ่งเด้อ มันสิเป็นแนวใด ในระหว่างทางก็จะมีวิวทุ่งแบบซี้แหละพี่น้อง กว้างนี่ บ่อนเขาเจ้าอันมีกวางมีหยังมันสิมาแล่นทุ่งแถวนี้ Yellowstone Park นี่ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง กว้างเลาะสองสามมื้อก็บ่ทั่วเด้อ นี่ขวามือน้อยนี่ก็จะมีน้ำห้วย เขาเจ้าเอิ้น Medicine River พี่น้อง มีน้ำห้วยข้างซ้ายข้างขวา อันควันขึ้นมาหั่นน่ะ มันก็เป็นซัลเฟอร์ เป็นอันซัลเฟอร์ อันแก๊สนะ เหม็นเหม็นเด้ นี่อายสโมกมาตามอันร่องเขาภูเขา นี่เด้อ นี่น้ำห้วย ตามระหว่างทางมันก็จะมีห้วยไหลผ่านไป มันจะมีหลายห้วยเด้อพี่น้อง Canyon River, Yellowstone River จะมีอัน Madison River, Firehole River มันจะมีหลายน้ำห้วยนะพี่น้อง แล้วแต่ระหว่างใดเฮาสิไปเลาะไปเที่ยวทางใด มันมีน้ำหลาย สะดวกสบาย อันหมู่สัตว์ฝูงสัตว์มันอยู่ในนี่ มันก็มีอุดมสมบูรณ์ป่าไม้นะพี่น้อง สัตว์มันก็มีน้ำกิน นี่ โอเค มาแวะเบิ่งนี่เป็นจั่งใดนี่ วิวนี่ อัน Madison River มันจะไหลลงมาทางนี่ ลงไปนี่ แล้วมันก็จะลงไปลุ่มๆ พุ้นพี่น้อง จะมีน้ำตกเด้อ มาเบิ่งน้ำตกกันพี่น้องนี่ เดี๋ยวน้อยจะถ่ายน้ำตกให้เบิ่งเด้อมา โอ้ วิวทุ่งกว้างพุ้นนะ ต้น pine tree นะหลายขนาดบ่อนนี้นะ เป็นทุ่งงามงามพี่น้อง บรรยากาศดีดี อากาศดีสมชื่นดีพี่น้องพุ้นนะ งามแท้งามว่าเด้อ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์เด้อ นี่ก็ Firehole Falls เด้อพี่น้อง นี่น้ำตกเพิ่น มันก็งามอยู่ มันก็ไหลลงมาเป็น Madison River พี่น้อง เป็นน้ำห้วย ชื่อว่า Madison River น้ำตกเด้อ น้ำตกน้อยอยู่นี่พี่น้อง งามเด้อบ่ มาชม มาชมนำกันเด้อ อากาศดีดี อากาศสดชื่นดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวน้อยก็สิแวะตัวนี้ แล้วก็สิขับรถไปต่อพี่น้อง ไปเบิ่งวิวอยู่อีกข้างหน้าหนึ่ง แล้วก็สิไปนั่งพักผ่อน ไปเฮ็ดอาหารการกินอยู่ อันน่ะ บ่พักผ่อนอยู่อันข้างหน้านี่ เดี๋ยวน้อยสิพาเดินทางไปต่อ สิไปแวะเฮ็ดทำกับข้าว นั่งกินพักผ่อน แล้วก็สิออกไปอันเมืองอันน่ะ West Yellowstone เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ระหว่างทางเด้อ ออกไปเดี๋ยวน้อยสิไปพักอยู่อันน่ะ ภาคข้างหน้านี่เด้อพี่น้อง อันนั้นเดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกินพี่น้องเด้อ อันนี้บางคนเขาเจ้าก็กำลังเข้ามา มันจะมีอันทางเข้าสามสี่บ่อนเด้อพี่น้อง อันนี้ทาง West เด้อ น้อยสิออกไปทาง West เมื่อวานนี้ไปทาง North มื้อนี้สิมาทาง West พี่น้อง อันน่ะทางตะเวนตก อันสิออกไปทางนี้ สิขึ้นอันน่ะมอนแทนาทางนี้พี่น้อง ก็สิออกไปทางนี้เด้อ อันนี้ในคนกำลังเขาเจ้าก็เข้ามาหลาย พวกบางคนก็ออก บางคนก็เข้าจั่งซี้ล่ะ อันน่ะ ໃນລະຫວ່າງທາງເດີ ຊົມວິວໄປພີ່ນ້ອງ. ດຽວນ້ອຍຈະພາໄປແວະຂ້າງໜ້າ ຈະໄປຈອດພັກຜ່ອນ ทำกับข้าว ເຮັດອາຫານກິນ ນັ່ງຊິວໆ ຜ່ອນຄາຍເລັກນ້ອຍ ແລ້ວກໍຄ່ອຍເດີນທາງຕໍ່ພີ່ນ້ອງເດີ. ມາຊົມກັນເດີ. ຂອບມົກຂອບໃຈທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ມາເບິ່ງຊົມວິວນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ຂໍໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ປອດໄພຈາກໂຄວິດທຸກປະການເດີ. ຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງຢູ່ດີມີແຮງທຸກຄົນ ສຸຂະພາບແຂງແຮງເດີ. ຝາກມາກົດໄລກົດຕາມ ຕິດຕາມນ້ອຍເດີ. ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມັກວິວງາມໆ ມາທ່ຽວຕິดตามโรดทริปກັບນ້ອຍກະເຂົ້າມາຊົມໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ໂຊກດີ ໂຊກດີເດີ. ເຈີກັນໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຈີກັນໃໝ່ເດີ ໄປເຮັດກັບເຂົ້າກິນຂ້າງໜ້າ ພີ່ນ້ອງຕິດຕາມ ນ້ອຍໄປໃສ ພາໄປທ່ຽວບ່ອນໃດ ມາຕິດຕາມເດີ. ຊິເອົາວິວງາມໆແຊມາໃຫ້ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ກໍຊົມວິວໄປ ນັ່ງລົດຊົມວິວ ຂັບລົດວິວ ຊົມວິວໄປເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດດີດີ ວິວກໍງາມ.